ผมได้เรื่อยๆพี่
ไม่ใช่ได้เรื่อยๆไม่เขามึงจะเล่นได้กี่โมง
อ๋ออีกนิดเดียว
<laughs>
อ๋อของผมยังเพิ่ง 40กว่าเองอะครับ
89 แล้วแป๊บเดียว ผมรีเราเตอร์มาอย่างแรงอ่ะแป๊บเดียวอ่ะ
ผมถ้ารีเราเตอร์มัน stream มันไม่หลุดเหรอครับ
หลุดดีครับเหลืออะไรครับ
อ๋อ <laughs>
อ๋อคุยใน TS นะในเกมมันกระตุกโอเคเดี๋ยวพี่เปิดไมค์ auto ก่อน
พูดอะไรหน่อยสิเอาให้เขารู้ว่าพี่ไม่กลัวกลัวครับกลัวยิบหายเยี่ยวจะลาดแล้วครับแค่ได้ยินเพลง
ผมไม่กลัวครับอันนี้ผมพูดตรง
แค่ได้ยินเพลงเยี่ยวจะลาดแล้วครับ
ไอหมี
ไอ้สัตว์
ไอหมีเข้ามาเกมเข้าเกมมายัง
เข้าแล้วครับพี่
กูล่ำก่อนนะ
ผม 98
เอ้ย เอ้ยรอยแฝงก่อน
99
มาแล้วแหละพี่แฟงมาแล้วแหละ
มาแล้วครับได้แล้วมา
เราสกูบี้อะ
เดี๋ยวผมรีเราเตอร์ก่อนครับ ไปก่อนเลยครับลองเล่นก่อนเลยครับ
มันต้องสลับช่องสายแลนด้วยนะ
นั่นทรงรู้เยอะอีกนะมึง
เอ้าก็เมื่อกี้ผมทำมันได้จริงพี่
ใจเล่นเลยเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เข้ามาเลยเว้ย
เอาดึงเอาดึงเอาดึงกูไปฉีดแป๊บเฮ้ยกูกลัวกูกลัว
ไม่กลัวไม่กลัวครับผมไม่กลัว
ใครเขาเป็นอะไรของเขาอ่ะ ไอ้เหี้ยโคตรน่ากลัวเลยแล้วเสียงเกมลดแล้วครับ ผมลดเป็น50แล้วทุกคนยังดังอยู่ไหมอ่ะเดี๋ยวลองเทสดูนะ ดังอยู่ไหมดังอยู่ไหม
User in your channel timed out.
เดี๋ยวผมลองลดอีกสักหน่อยแล้วกัน ผมไม่ชอบเปิดเสียงเกมดังอ่ะ
รอให้พร้อมหมดเลยก่อนปะพอรอให้พร้อมหมดเลยก่อนปะ
S6 S6
ต้องรอดูก่อนนะว่าพี่ไอ้สกูปี้มันจะพร้อมตอนไหนอะ
โอเค Audio
เพราะตอนนี้จะพร้อมหมดแล้วอะไม่เราคุยใน TS เว้ย
Voice Volume
อืม
UI
User entered your channel.
เบาไปใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวเพิ่มให้
พี่รอแล้วกันพี่รอแล้วกัน
Audio Quality Ultra
อะไร เอาภาพออกมาภาพในเกมเหรอ
ใช่พี่ใช่ พร้อมแล้วเนี่ย
มาผมว่าพร้อมแล้ว
มึงจะเล่าสั่งเหรอ
ไอ้เหี้ย ผมไม่พร้อมเลยว่ะ
ไม่มึงรอไอ้นี่ก็ดีรอไอ้ คูปี้ก่อน
พี่มันมีคนบอกว่า อย่าบอกว่าไม่กลัวนะพี่มีข่าวแคนาดามีคนหัวใจหยุดเต้นเพราะเกมนี้ด้วย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เออใช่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 เคยได้ยินข่าวอยู่
โอ้
พี่แล้วโอ้พี่ผมอาจจะเป็นคนแรกของไทยอ่ะพี่ พี่ไม่คิดว่าผมจะเป็นคนแรกของไทยเหรอ
ไม่เป็นไรหรอกมึงไม่ตายหรอก
แม่งเอ้ย น่ากลัวอะพี่ผมกลัว พี่ขิงนาฬิกาอะไรในไลฟ์อ่ะ
ไม่ได้ขิงเอาไปเปิดดูเฉย
อ๋อเปิดในกล้องดูด้วย
ไม่มีอะไร
อืม
มีคนเขาอยากดูแล้วก็ดู
อ๋อ คือมันก็สวยด้วยไง
นั่งมาดูมานั่งดูนะ ไม่ได้มีอะไร ของปลอมอย่างเงี้ย
อืม ขี้โม้จัด
มา
ผมพร้อมจัดละ
เสียงพี่เบาเหรอครับ ไม่เบานะ อ๋อไมค์มันตัวไกลตัวใกล้ตัว ปลอมไม่ใส่ของแท้ ใครไปใส่ของแท้ทำงานเหรอ
พี่เปาไม่กินไอ้นี่เหรอ G R G b i l i t y อ่ะ
จีบีติ้วเฮียอะไร มึงอย่ายิ่งพูดกูยิ่งของมันยิ่งหมดอยู่มันหมดตู้เย็นไปหมดแล้วเนี่ย เออแต่มันของมันดีจริงๆมึงรับรองเลยท่านเทพเปาโลเขาแนะนำมา
เยี่ยวเทพเปาโล
มันป้ามึงดิมัน เยี่ยวใส่กูไอ้เหี้ยตอนกูสลบ แล้วบอกให้ท่านเทพเปาโลกูก็ต้องตามน้ำไปเวน ไอ้เหี้ยตามโลท่านเทพเปาโลจะสถิตโดยเยี่ยวของเทพเปาโล หาอะไรไม่รู้ไอ้เหี้ย กูซวยชิบหาย มึงก็สร้างช่างหาคิดหาทำนะไอ้เหี้ย ท่านเทพเปาโลเหี้ยไม่รู้เอาไปข้ออ้างเล่นแกล้งกูไอ้ส้นตีน ไอ้สัตว์เหี้ย
จีบิลิตี้น้ำจีบิลิตี้
เนี่ยแหละมึงอยากรู้ไหมว่าเทพเปาโลคือใครเนี่ยกูเองแหละไอ้เหี้ยเทพเปาโลเนี่ยมึงเข้าใจกูยัง ไอ้สัตว์ เหี้ย
เออ
คอมมึงไหวอีกไหมนี่
ตาย น่าจะไหวนะพี่เกมประมาณนี้น่าจะโอเคอยู่แล้ว
ไอ้หมีบ้านอยู่แถวไหนวะ
โหบอกกลางไลฟ์เลยเหรอ
ไม่เห็นเป็นไรเลย บ้านกูอยู่นครนายกกูไม่เห็นเป็นที่อะไรเลย
<laughs>
คนดูมี
บ้านผม
ยันเบอร์โทรศัพท์กูอะยังไม่มีอะไรเลยมียันเฟซกูอะมีบริษัทกูอะบริษัทตั้งกูอยู่ไหนมันยังรู้เลย
<laughs> เออผมอยู่กาญจนบุรี
แถว ฮะ
อยู่กาญจนบุรีครับ
เอาดี
กันนะจ๊ะ
ใช่
แล้ววันนั้นที่มึงเข้ามาบางพลัดมึงเข้ามาไงอะ
ก็นั่งรถไปครับ แล้วก็หิ้วคอมไป
นั่งรถอะไรไป
นั่งรถพ่อไปครับ แล้วทีนี้ก็ไปลงสายใต้แล้วก็นั่งรถต่อไปบางพลัดอีกที
โอ้โหแล้วจากกาญจนบุรี มากรุงเทพนี่มันไกลไหมเนี่ย
ไกลครับ ไกลที่ผายเลยพี่
โอ้ไอ้เหี้ยมึงก็ไม่บอกกูด้วยไอ้เหี้ย
User disconnected from your channel.
หนาว
เออใคร disconnected อะเอา
นี่หรือเปล่าสกูปี้
สกูปี้จะเสร็จยังอ่ะ
พี่เปาสปอนให้ยังไงผมก็ต้องไปต้องไป I have to you จะไปทำร้านอื่นได้ไงอะ
โอ้
โอ้ยเหี้ยกูปว
สาขาใกล้สุดมันบางพลัดอะ
โอ้
ดหัวตับ
พี่เปาพี่ลองส่องพี่ลองส่องพี่ตีดูดิพี่เปา
วะ ทำไมวะ ดูนมไอ้เหี้ย
โอ้โห
ไอ้เหี้ยนี่มีดูแต่นมเชื่อกูดิไอ้เหี้ยเนี่ย
ผมเห็นลุงบ่นอยู่ใน DS อะ
ชาติหมาไอ้เหี้ย ดูแต่นมไอ้สัตว์
โอ้โห
เออผมดูไลฟ์พี่อยู่แต่เด็ดนะพี่
เด็ดอะไรล่ะ
เอ้า
คือกูก็ดูแต่กูดูตอนกูก็เป็นคนดูอ่ะแต่กูมาดูตอน
เออ
stream มันไม่ได้ไงไอ้สัตว์
เออมาดูออกสตี
กูว่ากดหลังดูตรง stream ก็ว่าไปมัน stream อยู่มันเสีย look CEO หมด เสีย look เทพเปาโลไอ้เหี้ยแล้วมึงรู้ว่าถ้าสมมติว่าโลกแบบเมืองนั้นน่ะเผ่าชนเผ่าของมึงอ่ะรู้ว่าเทพเปาโลแอบดูนมสาวอย่างเงี้ย มึงจะรู้สึกยังไง
ท่านเทพเปาโลหลุดพ้นจากอารมณ์ทั้งปวงท่านไม่หนี
แล้วไอ้ตี๋เนี่ยเป็นเหี้ยอะไรดูแต่นมเนี่ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่ก็ดูจังเลยไอ้เหี้ย ไม่กูไม่มันเป็นอะไรไม่รู้มันเมาส์พี่เป็นอะไรวะคลิกซ้ายไม่ได้เนี่ย คลิกไม่ได้ที เมาส์น่าจะพังว่ะน่าจะค้างช่องไอ้ทีแป๊บนึง
เท่าที่ผมเห็นนั้นเขาเต้นตามคนที่เต้นในคลิปด้วยใช่ไหมน่ะ
พี่พูดงี้พี่ตีดูเหี้ยเลย ก็เหี้ยไรสัตว์ เอามันเข้าเกมแล้ว
กว่า
เอ้ย หรือน่าจะเป็น
มันได้รายได้ดีนี่การขุดเนี่ย
โดงขุดนะ
ไอ้ใกล้ๆบ้านผมสาขาใกล้ไอ้สาทุย
โดงขุกดีรายได้ดี
ไม่เอา
สาขาใกล้ๆบ้านผมมันจะมีพระรามสองนี่กันเนี่ยแต่ว่าวันนั้นโทรไปบอกว่า ไม่ได้วันนี้น่าจะเต็มคิวมันเต็มอะไรอย่างเงี้ยผมเลยไปบางพลัด
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่จัดการให้กูรู้ที่ถ้ากูรู้มึงอยู่ไกลขนาดไหนมึงบอกกูก็ได้กูจัดการกูพี่ไม่ได้ถามก่อนไงว่ามึงอยู่ไหน
อืม
เดี๋ยวไม่เป็นไรพี่โทรคุย
แล้วสกูปปี้อ่ะพี่
มันหายไปไหนไม่รู้เนี่ย
ก็จะรีเราเตอร์เนาะ
ไอ้เหี้ยกูโซโล่แล้วถ้ากูจะให้กูรอสกูปี้อ่ะกูเข้าอะไรไอ้สัตว์ เล่นแม่ง3 คนนี่แหละไอ้เหี้ยเออกูเป็น
เออ
host เองไอ้สัตว์รออยู่ตั้งนาน มาแล้วมันติ